คุณผู้ชมครับงาน BAV High End Show สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สอง นะที่เราจะจัดวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ ปีนี้ผมบอกเลยว่าเราครบเครื่องมาก ๆ นะครับ เรามีตั้งแต่ Vintage มี Analog มี Streaming มี Portable นะครับ มี Lifestyle มีโอ้มีสารพัดเลยนะครับ บอกไปก็ไม่หมด มีห้องห้องหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอและอยากให้คุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะครับ เครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็น audiophile หรือว่าโดยเฉพาะคอวินเทจนะอยากให้มาจริงๆนะฮะที่ห้องอพาร์ตเมนต์แปดนะฮะชั้น เก้า ในงาน BAV เรานะครับ เรามีห้องนะครับที่รวบรวมนะครับนะพี่ๆน้องๆนะครับ นักเล่นเครื่องเสียงที่เรียกว่าอยู่ในแวดวงวินเทจนะและมีความรู้จริง ๆ เรามี system หลากหลาย system มาให้ฟังนะรวมถึงมีการบรรยายพูดคุยกันให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของแวดวงวินเทจด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณมาศกันนะครับว่าสามวันนี้เราจะโชว์อะไรยังไงบ้างนะครับ
ได้ครับ
มาพี่ว่าพี่วิทย์อันนี้มันยังออกวะ
เอ่อ ปิดเสียงเลยครับ
ปิดไปเลยครับปิดเลยเออโอเคนะครับผมว่ามีอะไรบ้างโอเค
ได้ครับ โอเค
มาช่วยอธิบายนิดนึงว่าสามเอาภาพรวมก่อนว่าเราจัดงานขึ้นมาเพื่อ
ครับ คือ เอ่อ คนเจ้าของความคิดคืออาจารย์นายแพทย์ทวีศักดิ์อุ่นประเสริฐนะครับเจ้าของไอเดีย
ครับ อืม
เพื่อรวบรวมเพื่อนกลุ่มเพื่อนๆนะครับ นัก ดี ไอ วาย หรือกับพี่ๆวงการวินเทจนะครับมารวมตัวกันเอาชุดที่ตัวเองมี
ครับ
เอาของรักของหวงของตัวเองนะครับมา
อืม ครับ
มาจัดเซตให้ เอ่อ ท่านผู้ชมได้ฟังกันทุกคนครับผม
ครับ
โดยมีไอเดียคือ เอ่อ หาเงินบริจาคโรงพยาบาลที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับในการบูรณะซ่อมแซมนะครับ
ครับ
เป็นจังหวัดบ้านเกิดของอาจารย์นายแพทย์ทวีศักดิ์ครับผมครับ
ครับผม คือ system เหล่านี้คุณผู้ชมถ้าเราเล่น Facebook อยู่นะแล้วเราติดตามพี่ๆที่เล่นวินเทจเราก็จะเห็นแต่ว่าเราไม่เคยได้เห็นตัวจริงหรอกเพราะปกติเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ฟังอย่างนั้น
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยพี่ๆเขายกมาให้เราฟังว่าแต่ละวันมีอะไรบ้างนะอย่างวันนี้วันแรก
ใช่ครับ ครับ
system เราก็จะเป็นลำโพง
เป็นลำโพง full range นะครับ เป็นลำโพง Rotor จากประเทศอังกฤษนะครับ
โรเชอร์ ครับ
ซึ่งเป็นเซตดอก full range
ฮะ
แล้วก็เล่นกับ เอ่อ ซี ดี Studer ด้วย
ครับ
มีภาคสตรีมมิ่ง ภาค แดก
เออ
เซตได้อย่างลงตัวเลยครับผม ครับ
ปกติโรเทอร์นี่เราไม่ค่อยได้ฟังนะ
ใช่ หาฟังยาก
หลังๆนี่หาฟังยากด้วย
<laughs> แล้วโดยเฉพาะ เอ่อ ลำโพง Rotor คู่นี้นี่เสียงพิเศษจริงๆครับผมอยากให้มาฟังกันหาฟังยากมากครับ
ครับ อืม แล้วก็แอมแอมก็จะเป็น single end ไหมครับหรือว่าเป็น
แอมเป็น monoblock
monoblock
push pull ใช่ไหมครับ
push-through อ๋อโอเค push-through
push pull นะครับผมสิบแปด
ฮะ
วัตต์
ครับผม
ฝีมือของพี่วันชัยครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าใครเป็นเป็นคนที่เล่นวินเทจอ่ะก็จะรู้จัก Studer เนาะเครื่องเล่นซีดี
ใช่ครับเป็น เป็น เป็น เครื่องซีดีระดับตำนาน
ตำนาน ครับ
สตูดิโอนะครับ เป็นของรักของหวงของพี่วันชัยเหมือนกันครับหาฟังยากเหมือนกัน
อืม ครับผมนะฮะ แล้วก็ passive preamp นี่ก็ไม่ธรรมดาอ่า
ข้างในเป็นระบบ volume หม้อแปลงครับ เป็น transformer ครับผม
อ่า โอเคครับ และอันนี้นะครับนี่ภูมิใจนำเสนอมากนะครับคือผมไลฟ์กับ <laughs> กับเจ้าของ Product บ่อยมาก Fidelizer อันนี้ตัว
ครับ
Stream Hub อะฮะ
เอ่อ ครับผมเป็น
เป็น
เป็น เป็นเราเตอร์ไฮไฟของคุณ
คนนนท์ของนนท์นะครับครับ
นนท์นะครับ Fidelizer มาพร้อมกับภาคจ่ายไฟของเขา
อ่าโอเค
สายไฟสายแลนก็เป็นของคุณนนท์นะครับผมได้รับความช่วยเหลือจากคุณนนท์
ของนนท์นะครับอ่ะ ก็คือเราจะได้ฟังที่มันเป็น
ครับ
อ่าทั้งยุคเก่า
ยุคเก่ายุคใหม่มาปนกันเอ่อมาผสมลงตัวครับผม
ครับคือจริงๆไม่ก็ไม่เก่ามากหรอกเครื่องเล่นก็ซีดีก็ซีดีนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นเวอร์ชั่นแรกๆนะครับที่เป็น
และ ครับก็ระดับระดับสามสิบปีได้แล้วนะครับผม
แล้วก็เป็น high-end ของยุคนั้นเป็น studio grade ด้วยนะแล้วก็มาเจอกับสตรีมมิ่งนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคว่ามาฟังเป็นยังไงนะอ่ะอ่ะฝั่งนี้อันนี้เอาเรามาเตรียมวันอีกสองวันที่เหลือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ เอ่อ ครับสองวันที่เหลือชุดชุดของวันเสาร์นะครับเราจะนำเสนอในส่วนของของระบบโมโนเท่านั้นครับผมนะครับผม
อืม ครับ โมโนนี่คือลำโพงข้างเดียวเลยเหรอ
ลำโพงตัวเดียวอย่างนี้เลยครับวางตรงมุมห้อง
ใครที่ใครที่ไม่ได้ มองภาพไม่ออกว่าคนสมัยก่อนเขาฟังโมโนอย่างไรนี่
ใช่ครับจะมาเจอตรงนี้กับ system ที่กำลังรอ
มาพรุ่งนี้ ครับ
set up ในวันต่อไปครับ
ครับผม
แล้วก็มี turntable มีแผ่นโมโนหายาก
อืม ครับ
ระดับว่าหาฟังยากมาก
อืมใช่ครับ
ทางพี่เจ้าของก็จะเอานำมาโชว์ให้พวกเราได้ฟังกัน
อ่าก็คือ
ครับ
mono first pressing อะครับคุณผู้ชมครับแผ่นแพงๆหายากๆแผ่นคลั่งพวกนี้
แผ่นคลั่งอย่างนี้ครับ ครับผม turn ระดับตำนานอย่าง
มาได้
อี เอ็มทีสภาพดีๆ
ครับอืม ครับผม
ครับผม
แล้วก็ที่หลบๆอยู่อีก
ในส่วนของวันอาทิตย์
เจ บีแอล
จะเป็นกลุ่มตัวดัง เจ บี แอล นะครับจะมาเซตกันในวันอาทิตย์
สี่สามสี่สี่
ครับ สี่ สาม สี่สี่
โอ้ นะครับ
ครับผมตัวนี้ก็มากับระบบสตรีมเมอร์เหมือนกันนะครับเราจะเอามา
เห็น อ่า
mix and match ให้
ครับ
ทุกท่านได้ฟังกัน
ก็คือ
สามวันสามสไตล์ครับ
ก็คือแบบว่าไม่ใช่ว่าวินเทจลำโพงชุดวินเทจจะเล่นกับ
จะต้องมีความหมายเดิมๆ
turn อะไรพวกนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่เล่นกับ reel เท่านั้นใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่ใช่
เล่นเราเล่นกับสตรีมเมอร์ก็ได้
ใช่ครับพอเราทุกอย่างมันมันเรื่องของ matching พอเรามาลงตัวมันมันคือความไพเราะหมด
ครับ ก็คือฟังดนตรีทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้นะห้องห้องอพาร์ตเมนต์แปดนะครับ
ครับผม ครับ
ชั้นเก้านะครับในงาน BAV High End Show สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สองนะครับมาพบปะกัน
ครับผม
มาสบายๆนะครับ
ครับ
มาช่วยกันทำบุญนะครับสนับสนุนสร้างโรงพยาบาลที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยกันใคร
ครับ
เคยเห็นเฉพาะใน Facebook นะฮะจะได้เห็นตัวจริงในวันนี้นะครับผมโอ
อ่าครับ ครับ เครื่องหาฟังยากทั้งนั้นครับผม
ได้ครับผมนะฮะ
ครับผมครับ
มีซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเนี่ยนั่ง <laughs> แต่ไม่ยอมออกกล้องคุณผู้ชมครับมาเจอตัวจริงได้นะครับสามวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับมากครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับผมครับ สวัสดีครับ